สงสัยกันมาแล้วคะว่าทำไม UAE ถึงสุขสงบ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าได้ขนาดนี้ คำตอบก็คือว่าพวกเขาเข้าใจสิ่งหนึ่งที่สำคัญในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ค่ะ การเอาแต่ตัวรอดมันไม่เพียงพอค่ะ แต่ต้องรู้จักวางตัวด้วย วางสถานะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยมากกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิหร่าน เซ็นสัญญาสันติกับอิสราเอล และเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ มองดีๆนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองนะคะ มันคือกลยุทธ์ทางธุรกิจแบบคนฉลาดเขาทำกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณปลอดภัย สงบ เป็นกลาง นักลงทุนจากทั่วโลกก็อยากมาลงทุนที่นี่ ด้วยพื้นฐานที่ดีของเขา เลยนำมาสู่การที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจจากรากเหง้าได้นั่นเอง โดยผู้นำของ UAE มีวิสัยทัศน์ถึงชุมชนที่รุ่งเรืองและความมั่งคั่งที่ยั่งยืน แล้วเริ่มแปลงวิสัยทัศน์นั้นให้เป็นจริง อย่างสนามบินดูไบ ท่าเรือเจเบลอาลี และเขตเศรษฐกิจเสรีเจปซา ถือเป็นหมุดหมายสำคัญเศรษฐกิจ ด้วยการเปิดให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนได้แบบถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมสิทธิพิเศษนะคะ ยกเว้นภาษีนานถึง ห้าสิบ ปี จนล่าสุดค่ะเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ก็สามารถดึงดูดบริษัทต่างชาติมากกว่า เก้าพันห้าร้อย แห่งจากทั่วโลกได้ ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ เห็นได้ชัดเลยก็คือเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ กว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาจากธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมัน เท่ากับว่าทุกวันนี้นะคะ น้ำมันกลายเป็นเพียงแค่รายได้เสริมของเขาเท่านั้นเอง